บิ๊กเซอร์ไพรส์อาม ชุติมา ถูกหนุ่มหล่อมอบดอกไม้กลางเวทีคอนเสิร์ต ต้องบอกเลยว่าเป็นบิ๊กเซอร์ไพรส์มากๆสำหรับงานนี้ เมื่ออาม ชุติมา นักร้องที่มียอดวิวถล่มทลาย ได้ถูกหนุ่มหน้าหล่อเซอร์ไพรส์มอบดอกไม้ให้กลางคอนเสิร์ต ซึ่งในคอนเสิร์ตของสาวอามนั้น ก็ได้มีหนุ่มหล่อปรากฏตัวมอบดอกไม้ให้กับเจ้าตัวบนเวทีเลยทีเดียวซึ่งดูจากบรรยากาศรอบข้างแล้ว ทุกคนต่างตะลึงกันมากๆ กับการแย่งซีนขนาดนี้ ทั้งนี้หลังจากได้โพสต์ภาพดังกล่าวลงไปในโลกโซเชียล ก็มีแฟนคลับจำนวนมาก ต่างก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นว่าเหมาะสมกันมากๆสำหรับผู้ชายคนนี้ ซึ่งหนุ่มคนนั้นก็คือเพื่อนสนิทที่ปัจจุบันนั้นหลายคนเชียร์ให้รักกันจริงๆขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิว .com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ